สวัสดีครับ หลังจาก ไม่ได้อัพมานานนะครับ วันนี้ก็จะมีตัว เลียวก้าริวก้าแล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับ110ตัวนี้จะเป็นใช้เครื่องของ lifan นะครับ น่าจะ lifan 110นะครับ ตัวนี้บล็อกนี้ก็จะเป็น หัวแบบนี้ละ คือ82ตัว เฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองนี้3ตัว mark ของเขาหลักๆ คืออยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะตรง ขีดเดียว ไม่มีตัว T ตัวอะไรก็เหมือนเราหากเราเทียบได้ก็คือ mark I นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว I นี่อัดสุดอัดสุดแล้วมาตรง นี้ ตรงแบบนี้ ตำแหน่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนประกอบการตั้ง mark ของ ริวก้านิวเซฟ110ครับผม